เก่งเราเก่งแต่เราแย่งไม่เก่งมันเป็นไเฮากมันรวยก็ฮีโร่มันฮีโร่มันดักฆ่าทีละตัวได้เฮ้ยวัคีสักมันนี้เอาแต่เฮาอยู่บเห็ไหจะเรีนร่างสามมละ ไม่ไม่ไม่ต้องมาดับบ้เปลี่ยนไอเล่กับไอนี่เปล่าเออสลับเลนกันไหมด้าเปล่าแต่เดี๋ยวข้าเดี๋ยวข้เดี๋ยวลองเอาสุดก่อน stalling are escaping this place can't hold me forever i'm getting out of here stay well and play with Just me i could be back home instead of this tiny this place can't hold me forever just think, I could be back home instead of in this tiny pond. Ugh, the facilities here are severely lacking. Uh, I'll show them the wrath of the beast from the deep. You're going to find out how powerful my punches. My backup will be here any minute. I'm apparently stuck with Plan B. Ugh. All facilities here are severely lacking. This place can't hold me forever. I have the sharpest bone to pick with whoever's in charge. Let's roll out. This place can't hold me forever. I have the sharpest bone to pick with whoever's in charge. ามันยับมันยับปาบพี่ไม่เล่นกูรัดส <c oughs> ิรัดสิมันไม่ได้ขวนแน่นอนนะเดีเย๋ยวนี้หุ้มหมอดไล่ได้อะไรนะที่แบบ เนี่ยต้องล่างไม่รวยนะได้ครับอส่งรเลยพออเออดีหลคีไปหลายตัวุพอทค่อได้เข้าคี เรลเลียวก่อไปตัดลิบนไรักี่ากไปตัดอะไรนะข้อโคดี้โอเคไหม้่ผมมาล่างลองได้ไหม มีอะไรกันเปล่าผมไม่มีอะไรเลยเจียวเจียวมาเล่นได้พี่เล่นได้มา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 เอาวอล์กเอาวอล์กเอาวอล์กไ้ยเอาที่นี่เลยซับซับมาแล้วแค่ทีเดียวอันนี้ได้ชิลสุดเลยอ่านเทิร์นบัคเกอรไปทีนึง คือแส่ติดละอันไปสิศว์เอากล้าเขาสิทอกัาให้โหดสิด ตันเลือดล,ล้ลลางกระุนร็วๆทันเรื่องหายเลยอาบาร์มารูไปกลางขนาดนั้นได้หรอลามปุ๊กสามปุ๊กแม่งไอ้ไทยมันอยู่ชั้นสองดิงพี่อยู่ชั้นสามแม่งอะไรวะแม่งคนไรชั้น <c oughs> แม่งอะไรวะแม่คนลรชันไงเฮียอุ้ยพันธหนึ่งเลยเหรอวินเบนซินขอบคุณครับเกินไปเปล่าเวอร์ไปเยอะขอบคุณนะครับขอบคุณครับอิมตาแล้วฮะไปซื้อแว่นตาแล้วครับลตาหาย

the wrath of the beast from the deep This place can't hold me forever Are we going to oh, bottom no. I'm a <laughs> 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 This place can't hold me forever. I'm getting here. Just <laughs> ฉากวะอาพอจนนาะน้องอาพจนไอ้บุ๊คไม่ได้กินเลยน้เตมือเต็มที่เลยที่จะมไอ้เหี้ยมันเอาเรื่องว่ะที่ต้งบอกพี่ต้าก่อนว่าผมจะว้าไอ้เหี้ยนเอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ยมันเอาเรื่องจัดเลยว่ะครับไม่แย้ไอ้ห่าจนกว่ากูเข้ากินไม่ได้อย่าเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องไม่ได้มากอะ แล้วกูไปคืนกาไรให้แม่งเรียบร้อยแล้วไอ้สัสปล่อยได้นะันให้รีางพรเยางวไม่ต้องไม่ต้องไปถกไถไอาถมเอาถกเอาที่เราเรื่องวะทำนิ้ถกกสอบบนนะชักชักีดูกนเลตอนไว้ได้มั้ย่ไอ้เนี่ยไปตัดหลุดวากาลีไหมีตัวนึงร็ววกาลีตัดหลุดละเอ้วเชี๊ยหือขอมาเอ้ยเลขาได้เลยามาโดนผิดเหรียญจัด เีปมาขอมาขออยู่บ้านก็ออไปทายว่ามีมีหรือว่าปวดต้องมีหว่นต้มพระอนึงนรับไม่ลงนะการเราใส่กางเราซอยกาเนี่ยผมไปตามเปล่าเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องได้ได้เลยครับ ชอบจะไปไหนจไปไหนไอ้ห้ามันหายไปแล้วนะนี่กัีบลาาอีกลาวเดยวนแล้วนบนให้บนสวยว One of the grips is under attack. This place forever. Belong your Don't look back. You're going to find out how powerful my punches. I have the sharpest bone to pick with whoever's in charge. Let's roll out. Oh move let เอ้ยมันเข้าไปฟาร์มแต่ฟาร์มบาแต่ฟาร์มไม่ได้บิงเลยเงี้ยได้บิงนะผมได้บิงนะเปลี่ยนให้ฮาวลงมาล่างละบนและวางลึกยิงไม่ได้นี่ไง ฟืนเ,เลยช็อตนี้มีใครเน,น<ฮ>ไมฮเฮ้ยวิ่งวิ่งมาแล้วบงมันไ,ไ,ไม่มีบิงอะ่ะผมอะ่ะน,นี่อยู่ก่อยมาอยู่ต่อป้ก่าเลเดินไปแต่แรกมันจะะมัมไ,ได้

เอเกิวคูดาบมีกูดมึงไม่ทันอกแค่คนั่นเขาก็เน้นกูจัดเลย,เยสัสีอ,อ้วนชนให้ชนให้แหล,แล,แล,แล่างแนล่าแขล่ามาเองดูตงดูลกกลกกล,ะละ เอามาเลยเอาค่าเลยเอาค่าไปเลยเอาค่าไปเลยขอค่านะครับขอเออต้องก่อนอาคีไปเลยครับอาคีไปเลยครับให้ด้วยให้คีบด้วยให้คีบเก่งจดต้องตายแล้วคลอดเลยคลอแบบนมันอะไรของมันวะมันเหมือนไหลๆเว้ย เฮ้ยอะไรเจ้าแตดมวิ่งอยู่วิ่งอยู่ครับตามเลยตามเลยไล่สุดไล่สุดไม่มีอะไรช่วยไม่มีอะไรช่วยแต่อย่าไป็นสกิลตอมันโล่นะมันวิ่งเร็วนะเว้ย พ้อสพอสพ้อก่อนพ้อก่อนพ้อก่อนอันนี้ต้องพ้อจริงอันนี้พ้อจริงอันนี้พ้อจริงอันนี้พ้อจริงขอขอสิบปีนั้นให้มันเย็นลงหน่อยกูออกเลยทุกคนให้มันเย็นลงหน่อยให้มันเย็นลงหน่อยไม่ต้องไม่ต้องซื้อทำไมขอสิบขอหวยจำได้บิงอยู่แล้วน่ะกูอยากส่ง

มาด้มาเด้อเอาลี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 ้เย็ดแม่มันอะไรของมันวะเ้ลบาางนลเ้ให้างนี่เลยในฮานี i, variety, ่เอาเลย แม่รถไฟมันไม่ไหวอะกูเลยนี่หว่าเกมนี้แบ็คขึ้นช็อตแม่ง มเง่นและเฮียไทยสัตว์กลางตหน้าเลยโคตรเจ๊ฮะตรงกลางกูจะเข้ากูจะเข้าเอ่อมอลาค่ะกูจะเอากูจะเอา อะไรแม่ลูกผู้ชายเขาต่อยกันเว้ยตรงเนี้ยเจมส์โดนเข้าครูเกตแล้วลูกชายต่อยมีอะไรชนไปไหนวะไอ้เหี้ยโคตรแม่งไงสัตว์มันเหมือนมันเอียงอ่ะเหมือนแบบ alive a legion have destroyed a hellborn belfry กลางเกมซื้อ GO ทำไมวะนออ้องไอออจิโอเมทาเบนเหรอ GO คืออะไรวะไอ้นี่ยนะอ่าพี่บีร้อนไอเหีเ้ยเปิดไปลมก่อนเฮดล่างเฮดล่าง AC iPhone 10คนอะไรคนละรุ่น ชิมิตโบนมันมันการบอดด้วยพี่เกมมันบอดเกมมันไม่เหมือนดอดอ่ะบอดดอดมันยังดอดมันไม่ต้องใช้เกมเครื่อนี่มันต้องใช้ไปมิดแม่บอกบอกบอกไม่งั้นบอดบอดร้อยพี่ถ้าไม่มีชิมิดโบนนี่มีดัดด้วยผม นถ้าชนได้ผมไปแล้วโอเคแสดงว่าอะไรเลยแต่งว่าไม่ได้ลองลองเล่นเยอะแหละใช่ไหมทางขั้นตอนที่เสร็จหรออันตีไปแล้วมันไม่น่ากดทันโผอับนึงแล้วมันจะหายเลยตาฟ้าทำไม่ได้คาทิวสกิลสามแล้วคูดาวสามบีครับ ชาติไหนบิงนี่พี่เขานี่ยอุ้ยอุ้ยป่านแม่ไปก่อนตีไปแล้วตอนนี้ที่น้าเหว่าโหด ไปดูเช็คไปเอ้ยไอโฟูไปแล้ว้เอ็อะไรอะไรองเด็กกับไปเป็นเรื่องแล้วไงเฮียเปิ้ลคู่นะกูเลยกูสวนอุ้ยอุยยเดี๋ยวเดี๋ยว กลา,างผมจะเข้า <c oughs> เอาพี่เข้าหน่อยดิเดี๋ยวกูรีดให้ <c oughs> ไปเสวัสดีครับผมไนท์แอนวิดีโออิจิเตอร์จากชอ่อง578นะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครกดติดตามชอ่อง578ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมให้ผมตัดต่อคลิปเป็นประจำอย่าลืมไปซื้อน้ำยาพ่นยุงกินบัสเตอร์น้ำยาพ่นยุงที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในการกำจัดยุงนะครับขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอของห6าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ